เอ้า ทำไมไม่กด skip กันน่ะ skip เลยครับ ถ้าแค่60 วิเนี่ย คุณยังให้ไม่ได้กับเรื่องดีๆ โอ้โห skip เลยครับ เพราะเรากำลังโฆษณานมครับ เป็นโฆษณานมหนองโพที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์มากว่า 45 ปีแล้ว อ้าว ยังไม่ skip กันอีกเหรอครับ งั้น สำหรับคนที่ยังอยู่ ผมอยากให้คนรู้ว่า ทุกครั้งที่คุณดื่มนมหนองโพ เท่ากับได้ร่วมบริจาคให้มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นมหนองโพ นมที่ไม่เพียงแค่ดีต่อร่างกายแต่ยังดีต่อหัวใจของคุณที่ได้เป็นผู้ให้ อ๋อ ว่าแต่ไหนๆก็ไม่กด skip แล้วทำไมไม่กดแชร์ด้วยเลยล่ะครับ เพราะทุกแชร์เท่ากับคุณได้มีส่วนร่วมแบ่งปันเพิ่มอีก10 บาทอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องที่ดีต่อใจหรือเปล่า45 ปีหนองโพในพระบรมราชูปถัมภ์นมดีได้ใจ